คันจมูกใช่ไหมเลย โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วย ช่วงนี้ฝนตกโคตรบ่อยผมคันจมูกโคตรบ่อยเลยแล้วนะแม่งโดนพิษแมวไปทีเดียวกู คันไม่หยุดเลยตอนนี้ก็ยังคันอยู่มืออาจจะปกติอยู่แล้วมันจะปกติทุกอย่างเลยถ้าแมวแม่งไม่เข้ามากวนกูก็ ทีนี้จะมาเล่น PUBG กันนะฮะแต่ว่าภาพจะชัดเพราะว่าตอนนี้เราอัดคลิปแล้วตบมือ ไม่รอช้าเราก็ไปกันเลยดีกว่าแล้วคลิปต่อไป เราจะไม่ใช่คลิปต่อไปแล้วเราจะมีเซอร์ไพรส์สำหรับทุกคนคนดูชอบแน่นอน ซึ่งไม่ใช่คลิปนี้อยากดูก็ต้องดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์สำหรับคลิปนี้ด้วยถ้าจะไปดูเพราะว่ามันโคตรจะโหดเลยไปกันดีกว่าเนาะยาอ่อนขึ้นเรื่อยๆแล้วกู
กำลัง
ทันไหม
มีตี้ไปแล้วมีตี้ไปแล้ว
ผมจะบอกว่าในระหว่างที่เราโดดร่มกันอยู่เนี่ยตาเนี้ยหรือทุกตาผมไม่ได้วอร์มมาก่อนเล่นนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นผมก็อาจจะกากและล้มบ่อยในช่วงแรกนิดหน่อยนะแหลกกึก โคตรเยอะ บันเทิงแน่นอนครับคนเยอะขนาดนี้ มักเหลืองมีตัวป่ะพี่หรือว่าพี่บักลง
บ้านข้างพี่อะมี
โอเค พอเจอล่มว่ะ
บ้านเนี้ยมี
โอเคพี่มีเสียงตีใกล้ๆเปล่าวะ เออใช่ประตูเปิดอยู่ประตูอยู่
ประตูออกหลังบ้าน
เหมือนอยู่บ้านนี้เหมือนอยู่บ้านนี้เหมือนมันย้าย
บ้านนี้พี่มาร์กแหละ
ใช่เหรอพี่
อืมเสียงเดินอยู่
โอ้โหตรงเป้าแม่งไม่มีหน้าต่าง
ดูแลตัวเองนะ เพราะข้างบ้านฉันไม่มี
ดูแลตัวเองดีๆนะเรดดอทแม่งจะเยอะไปไหน
มีแต่คูณสี่อันเดียวนะ
ขี้แทบหดตดแทบหาย ขี้แทบเล็ด กระเซ็นกระซอน มันเห็นคนวะ โอ้โหแม่งเล็งกูสองตัวเลย
น็อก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 
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งอยู่ในบ้าน เสียจังหวะหมดเลยพี่เปาอะ วันนี้เป็นไรเนี่ย
วันนี้ไม่ได้วอร์มอะไรเลยพี่ ไม่เล่นอะไรเลย
มันมีเจอตัวเดียวอะ
เฮ้ยใครมันขึ้นเขาวะ
ไอตัวนั้นเมื่อกี้มันมาจากไหนวะ
มาจากข้างล่างมีแม็กเทพ AR
มาจากโกดัง มีมาเพื่อนมา เพื่อนมาบ้านข้าง ข้างกำแพงข้างกำแพงข้างกำแพงเรียบร้อยโอเค
ตาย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 
โอเคตรงนี้ใช่ป่ะ
ตรงนี้พี่ตรงนี้
พวกเดียวกันพวกเดียวกันไอตัวที่ข้างบนเนี่ย
เพื่อนเพื่อนมันเพื่อนเพื่อนไก่ตัวที่
โอ้เชิต
อุ้ย เข้าไปข้างในเข้าไปข้างในบ้าน
โอ้ เฮียปลาไกลเนี่ย
ตามจากไหนฮะ
ประตูปิดประตูได้ปะ
วิ่งมาวิ่งมา
ใต้ตีนพี่ป่าวะ
ข้างบ้านพี่
ใช่
มีตัวมาเติมเขา
มีตัว
ทำละ
เติมสองตัวปอเติมยาอยู่นะ2 วิ อุ้ยแม็กหมดพอดี
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตัวเดียวพี่
เหลือตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
แป๊บนึง
สวย
เออ ชุบ
มันดึง
โอ้โหพี่เปาล้ม3 รอบอีห่าเอ้ยรถโคตรเร็วเลย <laughs> เหมือนพี่ตันเมื่อวานเลย
แต่พี่ตายเลยนะ
คอมเพนเล่นนี่แหละพี่ เฮ้ย ไม่รู้พี่ พอเก็บบุโอ้มีตัวมีตัวโอเค
พี่ตานะ
แมลงวันตอมเปา
ฝั่งนี้ต้องมีตัวหนึ่งดิมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาระวัง
โอเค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 
เมื่อกี้มันอยู่ตรงซากรถเนี่ย พี่ว่ามันถอยไปข้างหลังวะ
เปาก็ว่างั้น
อาจจะถอยไปหลังบ้านเหลี่ยงขวา
วงบีบแล้วไง วงบีบแล้ว อาจจะเนียนวิ่งออก
มาบ้านซ้ายมาบ้านซ้าย
ฝั่งโน้นเหรอ
อ๋อหลังคาหลังคา
หลังคา
มีมาหลังมีมาหลังมีมาหลัง
เราขึ้นข้างบนเลย
โอเค
ขึ้นข้างบน
แป๊บนึงล่างน็อกไปละตัวเอเคน็อก
ขึ้นได้อีกขึ้นได้อีก ไม่มีมุมกด ไฟมีนี่ ปาให้มันออก
เหลือตัวเดียวแล้วใช่ป่ะ
ใช่พี่
เหลือตัวเดียว
โอเค
แต่เพื่อนมันน่าจะโดด ล่มไปแล้วล่ะ น่าจะที่ที่มันไปดึง
พี่อ้อมให้พี่อ้อมให้เปล่า
เหมือนมันวิ่งลงไปแล้วอ่ะพี่
มันเงียบไปแล้ว
อ่ามันยิงเป่าไหมมันยิงเป่าไม่ใช่เหรอ
มันยิงแล้วมันก็เหมือนโดดลงไปหรือเปล่าไม่รู้ไอ้เปามันหลง
ใช่ ใช่พอเห็นมันวิ่งผ่านเดิน
เข้าบ้านน้ำเงินไปแล้วมั้ง
ใช่เป่าเหรอ
บ้านน้ำเงินข้างหน้ามั้ง
เฮ้ย ล้ม
นั่นไงเออ
หมดโอเค
หมด
มันล้มมันล้มมันล้ม
หมดเพื่อนมันน็อกเพื่อนมันดึงไงเพื่อนมันที่
มันดึงเพื่อนมัน
โอเคโอเคอ๋อ
เพื่อนมันน่าจะอยู่นู่น ดึงพิตันต้องดึงพิตัน
ฮัลโหล เฮ้ย
เดี๋ยววงอยู่ไม่ไกลมากทันอยู่
เฮ้ย
โอ้โห ไปดึงด้วยเปาทิปดูที่เปา
โอ้ย
ได้ได้ได้
ล่มก็ไม่มีด้วยเฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นเมื่อกี้มันเห็น
เรามีรถใช่ไหมพี่
มีอยู่ในตึกแดง
ล่มตรงไหนเปล่าวะ
โอเค
มีอยู่ในตึกแดง
แล้วกูปากโวกทำไมวะเนี่ย
นี่มีล่ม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 
โอเคโอเค โอ้ลมที่เปาบอกนี่หว่า
ดึงกันนะพี่ดึงกันนะ
ดึงเลยพี่ดึงเลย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 
ต่อทันเนาะ
ตามเลย ในเมืองน่าจะมีคน
จำยาไว้ จำยาใหญ่ไว้เลย
นี่ขนาดไม่ได้บอกมันนะ โอ้โห
ก็ลวงไปหลายรอบแล้วไง
อ๋อเออใช่รวมไปหลายรอบแล้ว
โอ้โหหัวแตกหัวแตก
กำลังจูนอยู่ไง <laughs> เลยล้มหลายรอบกำลังจูนอยู่
ทันไหมเนี่ย
ทันทันทันพี่
ทันอยู่ วงไม่ไกลมากลงตรงพิตันเลยไม่มีคนเนาะ
ยังไม่มีพี่
โอเค
ข้างบนเขาอะเหมือนจะมีเสียงยิงอยู่ นั่นน่ะ
ขมอขมอขมอ
มีตัวมีตัวมีตัวบนยอดมีตัวบนยอด
มองเบ
เออเห็นแล้วพี่มันวิ่งมาอยู่
ตัวบนยอด
เห็นจุดตัวเดียวอะ
ใช่ตัวเดียว
รอบนี้ถ้าเป่าลมปุ๊บพี่ไม่ต้องดึงเลยนะดึงไม่ได้ละ
มันมีโควต้าด้วยเหรอ
ไม่มีโควต้าแล้วพี่ ลดเร็วมากๆอ่ะ เดี๋ยวมันจะเสียจังหวะพี่
ตรงไหนมีหมวกสองก่อสองบ้างวะ ยับ
พี่เดี๋ยวเปามีเครื่องซ่อมเปามีเครื่องซ่อม
ได้เกาะพอดี
โอเค
สี่ได้แล้วขาดแม็กดำ
เปาเปาพี่ขอเครื่องซ่อมบ้างดิ
ได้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 
ซ่อมหมวกหน่อย ในร้านเอาแม็กดำพี่ไปอันก็ได้
ขาดลูกเทา
พี่เล่นปืนลูกเทาอ่ะ
ลูกเท้าพี่ไม่ได้ใช้เลย
อาก้าไง
โอเค ในนี้มีโอ้โหในนี้มีลูกเทาพี่
เปาพี่ซ่อมเสร็จแล้วในร้านมาเอาแม็กดำพี่ไปอันนึงพี่ไม่ใส่ก็ได้มินิไม่เป็นไรหรอก
ผมมีแม็กมินิอยู่พี่ เอามาแลกกับผมมาล่ะ
ได้มาดิพี่มันเป็น
อาก้าผมไม่มีแม็ก
เออปอยังไม่มีแม็กดำเลยนี่หว่าอันหนึ่ง บ้านนี้พี่ เฮ้ยมีคนโดดร่มมา305น่าจะดึงเครื่องมา หรือไม่ก็ไอ้เพื่อนที่มันชุบไป
ตรงนี้มีเกาะสอง
โอ้โหวงได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
วงเราต้องไปขวา อ้อมเข่าซ้ายเลย รันพี่ออกมากันแล้วนะ
ครับผม
อ้อมหลังเขาได้ป่ะเปา
ได้พี่
วงยังไปถึงหลังเขาได้แต่ก็ขึ้นได้นะ
หนึ่งนาทีทัน หนึ่งนาทีทัน
แต่ก็ขึ้นได้นะเผื่อวงจบเขา
ยาใหญ่เลยเว้ย
แต่รันมีตัวเขาหลัง ตีนึง
อ๋อติดอีก
มันจะปาระเบิดมันมีตัวเข้ามันจะปาระเบิด งัดกันอยู่
ผมไม่มียาใหญ่มีแต่ผ้าพันแผล
เฮ้ยใครยิงมอต้าวะ
เดี๋ยวมาแบ่งเข้ามาก่อนเป๋าเห็นป่ะนุ่นมาร์กเหลืองตียิงเลยน่ายิงมาก
โอ้ยตก การปีนเขานี่มันช่างยากลำบากซะเหลือเกิน
ยิงหรือเปล่าพี่
ไม่ยิงดีกว่าวะเราต้องอ้อมไปฝั่งโน้นนะตะลันเดี๋ยวเราอยู่นอกวง
โอเคผมวิ่งตามพี่ไป
มา ยาใหญ่ไม่มีเลยใช่ป่ะ
แล้วพี่ก็ทิ้งผมตะกลางเลยนะ
9วิ 9วิ19วิ เนี่ยไต่ไปขึ้นทางไอ้เปาก็ได้ อ้อแต่มันต้องอ้อมมาทางนี้ก่อน
เออนั่นไงตรงที่พี่มาร์กเนี่ยมันยืนนั่งกันสองตัวนะ ยิงได้นะพี่ มันล้มแล้วหนึ่งเนี่ย last shot ได้เนี่ยแต่มันจะดูเฮียเกินไปอะดิ
ได้
อ่ะรอให้มันชุบกันก่อนเออ
ยิงได้ก็ยิง
ยิงได้ก็ยิงไปเลยยิงแล้ว
อืม จัดให้
เราอยู่บนที่สูงอะ
เขาคอยจับจ้องเราอยู่
เป็นลุกมานั่ง
เห็นแล้วนะ
อืม โอ้โห
โอ้ยเกือบตาย ไม่ตายเอาตายวงเรียบร้อย
เข้าครับเข้าครับ
เฮ้ย
<laughs> มันตายวงแล้วพี่เดินไม่ได้เหลือแต่ในเมืองอ่ะ
ทางอ้อม
โอเคพี่ เฮ้ย บนหลังคาบ้านพี่อ่ะ หลังคาตึกพี่เลยไม่ใช่ตึกพี่
โอเค
โอ้ไม่ตาย
ได้ยิน
ตรงอื่นยิง มันเข้าไปแล้วพี่มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
ก็น่าจะใช่
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างพี่หลังพี่หลังพี่ สวย airdrop ตกใกล้ๆเรา มีคนยิงหลังเปา
เข้ามาตามหลังพี่มา เหี้ย โกดังข้างเปานะ
โอเค
โอเคหลังโกดังหลังโกดัง
เฮ้ยปอตายว่ะ
หลังโกดัง
แม่งมีตัวยิงเปาด้านหลังงอกวงอีก หมดโควต้าแล้วกู อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ผมไม่เข้าใจเลยอะ ตัวหนึ่งจังหวะนี้ครับยังไงครับโอ้โห
อือหือ
ตาแรกมาก็ที่สองแล้ว